ลงไปนั่งรถไฟ สาย มอริโน
มิยะ station นะครับไปไหนครับ
ไปพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ
ไปกันเลยไป
นั่งพัก
พักแป๊บหนึ่งเอา
ก็เรามาถึงแล้วนะครับเดี๋ยวเดนจะขอตัวไปซื้อตั๋วก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในกันเลยมันใหญ่มากเลยนะครับงั้นเราไปกันเลย
โอ้โหเห็นไหม
อุ้ย
โอ้มากันเต็มเลยตอนนี้เอา
ตัวใหญ่ไม่ลงมาเลย
ยังไงกำลังลงแล้วตัวกำลังลงแล้วตัวพยากำลังจะลง
แล้วก็อันนี้นะครับที่นันเขียน บันทึกการเดินทางไว้นะครับนี่ สวัสดีครับวันนี้ดีนานมาขึ้นเครื่องบินที่ท่าอากาศยานดอนเมืองสายการบินนกสกูต
เที่ยวบิน FW112 Boeing 777-200 ไปยังท่าอากาศยานนานาชาติภูมิภาคคันไซประเทศญี่ปุ่นเมืองโอซาก้า
เราไปซื้อตั๋วกันที่ตู้เหมือนเดิมนะครับ
เสร็จครับนี่นะปกติเราซื้อมาหลายรอบแล้วยังไม่ได้ถ่ายเดี๋ยวนี้ลองถ่ายซะหน่อยเนาะ
เราลองทำบ้างเถอะ อันนี้เหรอ
ใช่ใช่ครับ English ก่อนไม่ใช่ English ก่อน นั่นแหละกดเลย ticket ปึ๊บ
จากนั้นเราเลือก2คนเด็กผู้ใหญ่ปึ๊บพอจะลงสถานีไหนเดี๋ยวเราไปย้อนดูที่ป้ายก่อนแป๊บนึงตอนนี้เราอยู่ 49 เราจะย้อนกลับไปที่ 49 เราจะย้อนกลับไปที่ 41 ไปลงสถานีโอซากาโกะนะครับ
เดี๋ยวเราต้องกดอันนี้นะครับ
นี่นะครับรวมราคารวม2คนนะครับ280กับ140เป็น420เยนใส่แบงค์ตรงนี้หรือเหรียญก็ได้แล้วก็รอรับบัตรที่ช่อง ด้านล่างตรงนี้นะครับ
ปึ๊บ จอดตรงนี้นะครับปึ๊บไปเลย ใส่เข้าไป ครบไหมครบแล้ว420แล้วเสียเยนได้กลับมายังพัดอยู่ตรงไหน
ปึ๊บได้มาแล้ว2ใบ
ของเด็กอันนี้
ใบนี้คือของผู้ใหญ่ใช่ไหม280เยน
นี่ของเด็ก
ใบของเด็ก280หาร2ครึ่งราคาก็คือ140ใช่ไหม ตรงนี้สัญลักษณ์ก็คือเป็นรูปนี้แบบนี้โอเคไปกันได้
ก็ตอนนี้นะครับเรามาถึงสถานที่แล้วแต่เราจะมาดูตรงนี้กันก่อนนะครับนี่คือชิงช้าสวรรค์ที่สูงที่สุดในที่ดีนางเคยเห็นมาเลยนะครับ สูงมาก เหมือนในสเมิร์ฟเลย แล้วก็ตรงนั้นเขาต่อเลโก้นะครับใหญ่มากให้กลายเป็น ยีราฟ และพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำไคยูคังนะครับก็ ทางขวามือทางโน้นนะครับ แต่เราต้องข้ามถนนไปฝั่งนั้น แล้วก็เดินไปฝั่งโน้น้
โอ ไปกัน
มาไปกันเลย เมื่อกี้นะครับ เราเจอมอเตอร์ไซค์ชิงกันเส้นอีกแล้ว ไปกันเลย โหใหญ่นะเนี่ย
ถ่ายรูปหน่อยไหมถ่ายรูปหน่อยอ่ะ ถ่ายรูปกับยีราฟยักษ์หน่อย ใช่
แค่ทางเข้าก็ใหญ่แล้วนะครับ ใหญ่มากด้วย โอ้เริ่มเห็นลายแล้ว ก็สำหรับที่นี่นะครับ มันจะอยู่ริมทะเล อยู่ริมทะเลก็คือ
อ่าว
ถ้าเราจะไปซื้อ
อยู่ริมอ่าวโอซาก้า
ใช่ถ้าเราไปซื้อตุ๊กตาฉลามวาฬมันก็จะเห็นว่าอยู่ริมทะเล AR นี่ อยู่ตรงนู้นแล้ว
ไปเดินต่อไป
ก็เรามาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเดนจะขอตัวไปซื้อตั๋วก่อนนะครับก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในกันเลย มันใหญ่มากเลยนะครับงั้นเราไปกันเลย ก่อนเราจะเข้าไปนะครับนี่นะขอมาถ่ายรูปกับฉลามวาฬที่เราจะได้เจอกันในวันนี้ครับ จุดเริ่มต้นของสัตว์น้ำแล้วนะครับ ก็ในตู้นี้ครับ ก็นี่นะครับปลากระเบน แล้วก็มีปลาอีกหลายตัวครับนี่
นี่อะไรอ่ะ
ปลาอะไรอ่ะ
ไม่แน่ใจอ่ะ
งั้นเดี๋ยวเราไปดูต่อเลยนะครับ คนเยอะ ตรงนี้ก็จะเป็นมุมที่ถ่ายรูปแต่เดินนานจะไปดูอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าอันนี้ที่นันเดินเข้ามาดูก่อน เด็กนักเรียนนั่งกินอาหารกันเต็มแล้วครับ มาทัศนศึกษา ทุกที่เลย เขาก็จะมาชมเรื่องประวัติศาสตร์ของบ้านเมืองตัวเองประเทศตัวเองนะครับ จังหวัดตัวเอง เยอะมาก
นี่เป็นโซนของป่าญี่ปุ่น หาป่าญี่ปุ่นดูสิโอ้ โอ้ นี่เลย ปลาอะไรอะ ไม่รู้หลายอย่าง
ปูเต็มเลย
โอ้มันเกาะผนังด้วยนะ มันปีนขึ้นมาเพื่อข้างล่างเต็มเลยดูดิ
ปลาตัวใหญ่มาก เดี๋ยวเราจะไปดูสถานถัดไปต่อนะครับ
นี่ปลาอะไรอะ ต้องไปดูชื่อ
สระลึกมากเลย
หืม
สระลึกมาก
ใช่ <laughs> นะยังไงน่ารักป่ะ ไอ้มันอยู่บนแบบโป๊ะด้วยเป็นโป๊ะอ่ะโป๊ะแบบโยกตามน้ำอ่ะ เออ โอ้ยตรงนี้ก็มี
มันหลับตาไหว้ด้วยอ่ะ หลับตาไหว้แล้วไม่ชนเลยอ่ะ
นี่ตรงนี้เดี๋ยวนี้ทีนี้ข้างซ้าย ข้างซ้ายหนึ่งตัว ข้างขวาข้างขวาเป็นไงดูเต็มไปหมดเลย
น้ำแข็งเต็มเลย ที่ทำไมตัวนั้นคอยาวจัง
ไหน
นู่นนู่น
โอ้ตัวใหญ่มั้ง
นู่นตัวนั้นไงที่บอกว่าคอยาว
คันหัวแล้วมันคันนะ อ๋อเมื่อกี้มันกระโดดด้วย ที่มันกระโดดแบบอ่ะ
มองมาใกล้ๆนะ
เฮ้ยเดินตามไปแล้ว
นะ อุ้ย
โอ้มากันเต็มเลยคราวนี้เอา
ตัวใหญ่ไม่ลงมาเลย
ยังไงกำลังลงแล้วตัวลงแล้ว ตัวขยากำลังจะลง
ไปแล้ว
อ้าวไม่ลง อะไรอ่ะไอ้ลูก
ก็ตรงข้อมือนะครับเขาจะเอาไว้เก็บข้อมูลของแต่ละตัวนะครับ คันใหญ่เลย ช่วงนี้มันคันกันเยอะ เมื่อกี้เพนกวินเล็กแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวเรามาดูเพนกวินยักษ์กันบ้าง นี่เพนกวินยักษ์ก็คือโลมานั่นเอง อยู่ข้างหลังอ่ะ
นี่ไงโอ้โหเร็วเร็ว
อะไรเนี่ย
โอ้โหเห็นไหม
ก็ห้องนี้เป็นสัตว์กินเนื้อนะครับ มีทั้งฉลามวาฬแล้วก็ฉลามนะครับ
อะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะ โอ้โหปลาเยอะแยะเลย
เดี๋ยวหาฉลามวาฬ
ฉลามวาฬอยู่ได้ไงข้างล่างไปข้างล่าง
นี่
เห็นแล้วเห็นแล้ว กำลังว่ายแบบช้าๆ
แล้วฉลามปกติอยู่ไหนอะไม่
นี่ปลาอะไรเนี่ยโอ้นี่ปลาอะไรอ่ะ
เฮ้ยฉลามหัวค้อน
ไหนไหนไหน อ๋อตัวเล็กตัวเล็กอ๋อ
เต็มเลยเดี๋ยวจะมีห้องที่ใหญ่กว่านี้อีกนะครับ ว้าว
ไหนไหนเอามาแล้วมาแล้ว
ฉลามเสือ ใช่ปะใช่ปะ
อาจจะใช่นะ
เฮ้ยปลากระเบนตัวใหญ่มากดูตัวนู้นนี่
นี่มาแล้วตัว มาอีกแล้วตัวนี้มาอีกแล้ว ดีนานนู่นนู่นข้างบนข้างบน
นู่นนู่นอยู่ด้านล่างนู่นอยู่ทางนู้น
ไปข้างล่างแล้วไปข้างล่างแล้ว
โอ้โหตัวใหญ่มาก
ครับ มีอานมาทางนี้ นั่นแหละเห็นไหมชัดเจนเลยเห็นไหมอันนี้เดินต่อมาทางนี้เลย
จะเป็นพวกปลาดอลลี่ปลานิโมแล้วก็ปลาการ์ตูนพวกปลาเล็กๆนะครับ ด้านนี้เขาจะเป็นปลาที่แบบว่าสัตว์ไซส์ขนาดเล็กเลย เยอะมากด้วย ปลาเสือ
มาอะไรอ่ะ
เวน นี่มาน้ำ
นี่อะไรเนี่ยปลาดาวเหรอ พอเกาะตรงนี้ว้า
ไม่ขยับอะไรเลยอ่ะ
มันเกาะอยู่แล้วเนี่ยอะไร
นีโม่
นีโม่เหรอโอ้น่ารักน่ารักน่ารัก
แล้วนู่นปลาอะไรนะ ตัวอะไรอ่ะ
ไม่งูหนอนหรืออะไรไม่รู้ก็ เดี๋ยวเราไปดูชื่อ ลึกๆไปมา โอ้โหเยอะแยะไปมา
ไม่ออกมา ที่เต่าทะเลนะครับ อ้าวหัวหาย
หัวอยู่ฝั่งโน้นมันก้มอยู่ ไปแล้วไปทางโน้นแล้วโอ้
ตกใจหมด
ว่ายลงมาแล้ว
ปูยักษ์ปูยักษ์
ปูที่เขากินกันเมื่อคืนใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่
แบบเดียวพันเดียวกันเลยเนาะ
อันเดียวกัน
ยักษ์จริงๆอ่ะ
นี่น่าจะปลาปูนะ ขายมาก มาแล้วครับ ฉลามหัวค้อนนะครับจะมีฉลามหัวค้อนคู่หนึ่งที่อยู่กับปลาอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับแต่ไม่รู้ว่าไปไหนแล้วแต่ถ้ามันนู่นอยู่ตรงนู้น เดี๋ยวเรามันว่ายวนกลับมาแล้วเรามาดูใกล้ๆกัน โอ้
นี่ไงเจอแล้วเจอแล้วตัวคู่นี้นี่เอง คู่นี้นี่เองอยู่ด้วยกันตลอด ใช่ไหม
ใช่
นี่ไงแมงกะพรุนน้ำลึกเนาะ ดุบดุบดุบอยู่เต็มเลย เป็นอะไรเนี่ยแมวน้ำโอ้โห ห้องนี้จะเย็นหน่อยนะพี่นาง น่ารักเลย ลงไปข้างล่างแล้วมาตัวนั้นมากำลังมาพี่นางตัวนั้นมากำลังมามาแล้วมาแล้ว
นู่นนู่นนู่น
อ๋อเออใช่ใช่ใช่ โอ้มันกำลัง ลงไปหาแล้วมาตัวนี้ขึ้นมาแล้ววูด โอ้มา มาไหนดูสิ ไหนทำอะไร นี่เลยมีแถวแถบขั้วโลกเหนือ
โผล่หัวอยู่ข้างบนนั่นเหรอ หมุนละ เดี๋ยวนี้นะ โผล่เข้ามา
เฮ้ยอะไรเนี่ยแมวน้ำเฮ้ยไม่ใช่ เพนกวินตัวเล็กใช่ไหมในตัวเล็กเมื่อกี้เราเจอในตู้ตัวใหญ่ใช่ไหม ตัวนั้นตัวนึงนู่นตรงนี้เต็มเลยนี่นาน
นู่นนู่นนู่น
ข้างนี้มีอะไร ลองดูไหม ให้เราแตะได้นะอ่ะ ใช่
ก็จับก่อน
เหมือนกันนะจริงไหม
จับก่อน
ให้เขาจับก่อนนะ ลองดูวื วืบหัวนิ่มตัวมันนิ่มๆอ่ะตัวมันนิ่มๆอ่ะ
นะครับ เรามาจับฉลามกัน
こんにちは。こちらの白い水槽、サメとエイの触れ合いを
สักๆถ้าเป็นฉลามนะครับ
ぜひ皆様手を洗ってから
กระสากกว่าใช่ไหม
เดี๋ยวไปดูกระเบนปลากระเบน
サメとエイ触ってマークがついているところのみ触れます。それ以外のところは
ไปเลยไปเลย
เฮ้ยตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็ก
危ないので手が当たらないようご注意をお願いします。背中ですね。
ต่อ
わかりやすく背中です。サメやエイだけ背中だけを優しく触ってください。サメもエイも口元や尻尾危ないです。とてもイラストの
ทำ ก้มลงไปก้มลงไป ตัวนี้อะไรดีนะ
がついている
ฉลาม
ฉลามเสือ
ところのみ触れます。
ลองที่โอ้โหมีตัวเล็ก
それ以外は
ขอจับ
เต็มเลย
黒い部分危ないですので、
ก่อน เร็ว
ปึ๊บ
サメやエイの口元と尻尾危ないです。
วืบ วัวก็ตักสากๆเหมือนกันแหละ
間違えて手を叩いてしまったり、長い尻尾で手を切ってしまう。サメとエイでは触り心地が違いますので、ぜひ皆様サメとエイ探して触ってみてください。移動の際は足元が大変滑りやすくなっておりますので、足元
สากๆเหมือนตัวนั้นแหละ
ไปล้างมือก่อน ของอควาเรียมก็คือสวนสัตว์พิพิธภัณฑ์สวนสัตว์น้ำนะคะก็เดี๋ยวจะมีสแตมป์แต่ละรูปแบบให้เต็มเลยนะคะเป็นเท้าของเพนกวิน ไม่ได้เลย
เสร็จ
แล้วก็อันนี้นะคะที่นันเขียนกับบันทึกการเดินทางไว้นะคะ นี่ สวัสดีครับวันนี้ดีนานมาขึ้นเครื่องบินที่ท่าอากาศยานดอนเมืองสายการบินนกสกูตเที่ยวบิน FW112 Boeing 777-200 ไปยังท่าอากาศยานนานาชาติภูมิภาคคันไซประเทศญี่ปุ่นเมืองโอซาก้าแล้วต่อรถบัสไปยังเกียวโตในห้องพักกว้างใหญ่มีอ่างน้ำห้องน้ำอ่างอาบน้ำและเตียงนอน จะเป็นเบาะแล้วดีนานไม่ได้มาคนเดียวนะดีนานมากับ พ่อบอยแม่โม่ กับ พี่บูพี่นัท มาเพื่อรำโขนจับนางสุพรรณมัจฉา แล้วเราจะกลับไปที่ร้านโมเดลเลยนะคะ